น้องหมาว่ายน้ำมีข้อดีอย่างไร วันนี้ Chertam Pool Spa จะมาอธิบายข้อดีของการให้น้องหมาได้ว่ายน้ำมาให้ได้รับฟังกันครับ การว่ายน้ำช่วยให้น้องหมามีสุขภาพที่ดี บางครั้งการที่น้องหมากินแล้วนอนก็เป็นผลเสียมากๆเลยนะครับทำให้น้องโตอ้วนขึ้น มีไขมันสะสมเยอะขึ้น และมีผลเสียตามมาหลายอย่างครับ และบางท่านอาจให้น้องหมากินอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูง ไขมันสูง เช่น ข้าวสวย ไก่ย่าง หรือตับปิ้งทำให้ยิ่งอ้วนและมีไขมันสะสมขึ้นมากๆ หากน้องไม่ได้ออกกำลังกาย เช่น การวิ่ง การเดินเล่น หรือว่ายน้ำ ก็อาจเป็นอันตรายกับน้องมากๆเลยนะครับ รวมไปถึงระบบหมุนเวียนเลือด การว่ายน้ำทำให้เลือดหมุนเวียนได้ทั่วร่างกาย มากกว่าการเดินหรือวิ่งหลายเท่า และช่วยฟื้นฟูผิวหนัง และเส้นขนของน้องด้วยครับ การว่ายน้ำช่วยให้น้องๆไม่เครียด น้องหมาและสัตว์เลี้ยงก็มีชีวิตจิตใจนะครับ การโดนดุมากๆ หรือการไม่ได้รับความเอาใจใส่ ก็จะทำให้น้องๆรู้สึกเครียด การว่ายน้ำทำให้น้องๆได้ผ่อนคลาย และรู้สึกว่าเจ้านายรักมากๆครับ ยิ่งหากมีส่วนร่วมกับน้องๆในการว่ายน้ำ น้องจะรู้สึกดีมากครับ ดังนั้นขอสรุปเลยนะครับ การเลี้ยงสัตว์ด้วยความรัก ไม่ใช่แค่เพียงให้อาหารที่แพงอย่างเดียว การใส่ใจสุขภาพน้องๆ พาน้องไปเดินเที่ยว หรือพาไปว่ายน้ำ ก็จะช่วยให้น้องมีสุขภาพที่ดี และอยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับ โดยปัจจุบันการมีสระว่ายน้ำไม่ใช่เรื่องที่ยากนะครับ หากไม่สะดวกพาน้องไปพูลด็อก ก็มีสระว่ายน้ำสำเร็จรูปที่เป็นตัวเลือกให้ได้ใช้งานครับ หากสนใจสามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ